นี่ทุกคนตัวใหญ่มาดู นี่ทุกคนเขียวปืด
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเซียนปากกาด วันนี้เรามาลองหมายนี้ทุกคนหมาย เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เพิ่มอีกไหมบอกกันแล้วว่าจะได้ทำอะไรกันเลยจะไปจะวิ่งไปทุกคน เดี๋ยวเงินมาเลยตรงนี้ก่อน เวียนขอบเลยเวียนขอบเลยพี่ ตามีฟองกันตักไปเลย โอ้โหดู เมียเป็นนี่ นี่ มาทุกคนไปต่อ นี่ทุกคนตรงนี้มีวด นี่น่าจะมีวดนะ มันมาทุกคน เอ้ยกรอบ นี่น่าจะมี เอ้ย เดี๋ยวเราเข้ามาในนี้เลย แถวนี้น่าจะมีตัวใหญ่นะ ไปดูกันทุกคนมา อยากจะมาตักตัวใหญ่แถวนี้ทุกคน แถวนี้ที่ผมคาดไว้ ว่าจะมีตัวใหญ่ ป้าบก็ให้ทุกคน นี่ทุกคนตัวใหญ่มาดู นี่ทุกคนเขียวปืด อือหือ ใหญ่จริงตรงนี้ทุกคน ทุกคน จัดไปทุกคน ใส่ตรงนี้เลยทุกคน นี่ทุกคนดู นี่ทุกคนดู ทีเดียว เยอะจัด ไปต่อ อือหือ ไม่พันอยู่ตรงนี้ โอ้โห อือหือตัวนี้คนดู นี่ นี่ เดี๋ยวมาขอบได้ก่อน นี่ทุกคน แม่พันธุ์ นี่ทุกคนพ่อพันธุ์มันด้วย ได้พ่อมัน ได้พ่อพันธุ์มันทุกคน มาใส่ต่อ พ่อพันธุ์มัน อืม แม่พัน อืม แม่พัน อืมดูทุกคน นี่ นี่ทุกคน นี่ทุกคน ดู ไปเลยทุกคนช่วยไป ไปต่อครับผม เออตักไปเลยมีก็ลุยลูก ไม่ต้องไว้ใจเรื่องนั้น อร่อย นี่ทุกคน ไม่ต้องไว้ใจเรื่องนั้นลูก เรื่องนั้นไม่ต้องกลัวปลากระลุยลูก เออ ดูลูก ปลากระลุยลูกไม่ต้องกลัว จับต่อไปลูก โอ้โหดูลูกลูกดู ดูลูก นี่เนี่ยทำลำบากมากทุกคน ถือกล้องด้วยทุกคน นี่ทุกคนโอ้โหมันออกไปแล้ว เดินมาเลยลูกปลาทั้งเพเลยนี่นี่ในนี้ปลาทั้งเพซิม ตักดูตักดูนี่นี่ อะไร โอ้โหดูทุกคนนี่ เดี๋ยวจับตะปูก่อน แล้วก็ใส่เมียแล้ว โอเค นี่ผู้นะโอเค เดี๋ยวจับเมียไปด้วย เงียบมีบ่อยอยู่ที่บ้านทุกคน โอเค ได้เมียมาสองตัว ก็มีตักได้เรื่อยๆลูก แต่ระวังที่น้ำลึกๆนะ ไปต่อไปต่อ ตรงไหนมีฟองก็ตักได้เลยมันน่าจะมีปลาแหละ อะไร ฮะ เออตักไปเลยพี่ ใช่ไหม ใจมันเต้น จังหวะ นี่ทุกคนผู้ ผู้กับเมียทุกคนดู ดำปืดไปเลย เดี๋ยวเก็บเมียก่อน เก็บเมียก่อนลูก เดี๋ยวเราก็เก็บผู้ เมียโอเค แล้วก็เก็บผู้นี่ทุกคนผู้ นี่คนผู้ดู โอเค โอเคครับผม ไม่ไม่ตรงไหนเรา ตรงไหนลูกสัญญาณมาใหม่แล้วเหรอ เด็ดไหมอ่ะ เด็ดแค่ไหนลูก
ได้หลายตัวเลย
จริงเหรอ ปลามันเยอะไหม
มีปลาช่อนด้วย
ปลาจ้อน เอ้ย จริงเหรอ
ดูไอ้เจ้า
จิ๋วแต่เจียวเลยเหรอ
ละเอียดน้ำปืนเลย
จริงเหรอลูก เอ้ย ตักไปเรื่อยๆลูกตักไปเรื่อยๆ ไม่เข้าไปแรงประกบนู่นเหรอ
น้ำปืน
ดำปืด
ว่าละเอียดตัวเมียนี่ดำปืนเลย
จริงเหรอคุณจิม ไปทุกคนขอโทษนะที่ไม่ค่อยดูปลาเลยนะ ก็ทำเวลาทุกคนมาแป๊บเดียว แต่ว่าตักสนุกมากไปกันต่อทุกคน ไปจบคลิปนี้เหมือนก็จะจะตั้งใจตักจริงๆครับผม
มาจากที่นี่มั้งเนี่ย
ไม่ได้ทุกคนอยู่ในป่า เนี่ยเราออกมาข้างนอกมั่งลูก ไปตักขอบมั่งไป ได้ไหมลูก
ได้แล้ว
กี่ตัว ก็พอใช้ได้เนาะ
พวกมันต้องฝืนไปไหนแล้ว
อะไรอ่ะ อืม ตัวเมียไป
ผมทำไมผมผมหลอกมึงเห็นนี่
ไหน เด็ดเลยมึงซิมเอา
โอ้โห อรุณมาเลยผมจะได้เนี่ยอรุณ โอ้ชอบมันนี่มันเลยเพิ่งพูดได้ตัวเพื่อน
อือแม่พันพัน ได้ไหมจ๊ะ พอได้ตีแกงอ่ะ พอรถเบอร์ เอ้ยมึงจ่าดู อืม เอานำจ่าอืมอ้าว อ้าว ลงไปเลยอ่ะบนนั้นปลาลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยววอดนี่ว่าใส่ดีมั้ง
ใช่ใช่ถ้าพบปวดนะตักได้เลยมึงจ่า แต่เมียดไม่ค่อยหันลงเนี่ยมันลึกแรงไหม ไปต่อทุกคนไปต่อโอเค แบบนี้ดีกว่า เงียดรวมยอดเลย คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่คลิปนี้เมียขอตั้งใจจับก่อน ฝากกันแล้วก็แชร์และตามอะไรคลิปใหม่จะไปจะเป้งไปเป็นผู้สวย